พอแล้ว ฮอมันอยู่ตรงไหนวะเหี้ย มีชัวร์ไอ้เหี้ยไม่นั่นหารถไม่ได้มากขนาดนี้หรอก
โอ้สะใจ
ไอ้สัตว์กล้วยไอ้เหี้ยอีกตัวนึงมันต้องเฝ้าหอแน่เลยสัตว์เลย
โคตรสะใจ
แถวนี้แหละไอ้เหี้ยหอ
โอ้ยสะใจ ขึ้นรถเลยฮะ เอ้ยเดี๋ยวถ่ายรูปแล้วก็เอาลง ผลงานแก๊งซีม่าเลย